สวัสดีครับ FC ช่องวิถีชีวิตชนเผ่าไทข่ากะคือสิจำก็ได้เนาะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ 3 สำหรับการแกล้งผักหวานนะครับ ก็เก็บแล้วเทื่อหนึ่ง อันนี้คือสองมาเบิ่งใน FC มาเบิ่งแล้วมาเบิ่งไกลๆ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ มาเบิ่งใกล้ๆ เนี่ย ผักหวานออกนะ นี่ เบิ่งนะครับ ทั้งเทิงนี่ โอ้ย เบิ่งในหม่องงะข้างหมาไว้ก็เพียบ มื้อนี้สิเก็บได้ มื้อนี้นะ สิเก็บมื้อ เอาให้เบิดเลยมื้อนี้ โอ้ย สมมุติแกงปันพี่ปันน้องแกงกันนะ
หลายอีหลี
หลายบ่เว้ย
หลาย
หลาย
ผักหวาน ก็มีแกงเลย
แกงว่าทั้งนั้นน่ะ โลหนึ่งหลายร้อยได้ หลายบาทอยู่ได้เนาะ
เออ ตอนมันออกใหม่
มันออกใหม่เนาะ เป็นได้ใด คักบ่ผักหวานน่ะ
คักขนาดเลย บ่ต้องไปไกล
บ่ต้องขึ้นภู
บ่ ขึ้นต้นนี่
ผักหวานปลูกไว้พวกนี้พี่น้อง โอ้
ได้เฮือนเฮาเนาะ หลายอีหลีพี่น้องเอ้ย ผักหวาน
กินเบิดบ่ล่ะเจ้าบาดนี่
กันซาสิกินนี่เนาะ
ซ้ำสิกินนั่นน่ะ
กินบ่เบิด
โอ้ย กินเบิดบ่
บาดนี่
พุ่นน่ะ พอแกงน่ะ
ยังบ่เบิด ยังบ่ได้ขึ้นเทิงซ้ำเนาะ
ยังบ่ได้ขึ้นเอาเทิงซ้ำได้นี่ โอ้ย
หลาย
หลายหลายหลาย เก็บเอา เก็บเอา
ปลูกไว้ต้นเดียวกับพอแกงเนาะ แต่ละปีเนาะ
เออ 4 ปีแล้วต้นนี้
เออ รักษา รดน้ำมันไว้
นะ FC นะ แกงใส่ไก่มื้ออื่น เจ้าถุงมันนะ ได้แล้วพี่น้อง
เอ้ย ได้สิเอาเบิดเฮ้ย
แห้งหวานแห้งแซ่บเด้
โอ้เอาได้บ่ละงานนี่มันคืองามแต่ล่ะ
ใช่
ถ้าไปเห็นบนภูเนาะที่เนาะ
ยังออกไปไกลๆอย่างนี้
ฮะ
เอาไปอีกเดี๋ยวเรามา
ถ้าเราไปอัน เอาพูดก๊กเดียวกับพ่อเนาะ เนาะ
ไปจะพูดนะ
เออ
หมุนได้พูดนะ
แบบว่าเอาก๊กเดียวกับพ่อสิเนาะ ก็ไปพ่ออยู่พูน่ะ
โอ้บอกว่า โอ้ยอันยานั่งอันนี้ โอ้ตกก่อนเลย คือพี่ดู
เอาขึ้นมานั่นขึ้นห้องนั้นแล้วมื้อนั้น
โอ้ตัว เอาอีกบอกเอาอีกบอก
เอาเบิดเลย
เอาไปเลยบอก
ก็เอาได้นะคือเอาเบิดเลย เอาได้คือเอาเบิดเลย
เออดอกเป็นดอกงาม
มันยอดงาม เออตัวงานนี่ก็งามเด้อ
เอาให้หมด
เอาให้เบิดขึ้นลงไป
ไปแจกพี่แจกน้องกิน
ขึ้นสูงอีหลี ตัวจะแม่นคักเนาะ
ได้ปะ
พอแล้ว พอแล้ว เอาไว้แน่ ไป ได้หลายบุย
โอ้โห ก็จะได้เป็นโลเลย
ได้หลายน้อยเนาะ ได้หลาย
หลาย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  โอเคเนาะ FC มื้อนี้พามาแกล้งผักหวานถือว่าประสบความสำเร็จได้ อันนี้คือเก็บรอบที่สอง ยังอีกอยู่ โอ้ มีหอมแมงแคงเว้ย โอเคนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอเอาไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ